สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะฟ้าก็มาอยู่ในรถอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มแล้วก็มีความว่างนิดนึงนะคะ ก็เลยจะไปเซเว่นนะคะ แล้วก็ดูว่ามีอะไรถูกและดีที่ฟ้าเคยลองใช้ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากบอกต่อนะคะ ก็ไปดูกันเลยว่าฟ้าจะเอาอะไรไปรีวิวดีนะคะ เราต้องดับเครื่องก่อนนะจ๊ะยู แสงจ้ามากเวอร์ หูขาวมากเด้อ ผ้าอนามัยนี้คงไม่ต้องรีวิวเนาะ เฮ้ยมีคนชอบถามเกี่ยวกับคอลลาเจน ฟ้ากินคอลลาเจนตัวนี้ เอาตัวนี้ไป รีวิวไหม เออเอาตัวนี้เนาะ ได้มาแล้วตัววิดาคอลลาเจน คิว เท็น ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอที่สตูว่ามันดียังไง แล้วก็ทำไมฟ้าถึงชอบกินนะคะ ไปเลย ก็วาร์ปมาแล้วนะคะที่สตูของเรานะคะ คือคอนเทนต์เนี้ยเพื่อนๆชอบมากแล้วก็ขอเข้ามาเยอะมากนะคะ คือของถูกและดีในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ แล้วก็เพื่อนๆอยากจะรู้กันว่าฟ้านะคะ กินคอลลาเจนอะไรอยู่แล้วประจวบเหมาะกับคอลลาเจนที่ฟ้าทานอยู่นะคะ ฟ้าซื้อในเซเว่นทุกคน ซึ่งคอลลาเจนที่ฟ้าทานอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือวิดาคอลลาเจน คิว เท็น ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆต้องคุ้นตากันแน่ๆ เพราะว่าตัวนี้โด่งดังมากที่ฟ้าสนใจที่จะทานตัวนี้นะคะ ก็เพราะว่าเห็นรีวิวเยอะมากว่าทานแล้วดีนะคะ แล้วฟ้าก็เลยจัดมาค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าทำไมฟ้าถึงไม่เลือกคอลลาเจนแบบชง เพราะว่าทานแล้วมันอร่อยก็จริงถูกป่ะมันเป็นน้ำชงแบบส่วนใหญ่มันจะเป็นรสเบอร์รี่อ่ะ คือทานแล้วอร่อยแต่ว่ามันหวานแล้วก็ทำให้เรานะคะอ้วน ฟ้าก็เลยโอเคสนใจเป็นคอลลาเจนแบบเม็ดดีกว่า ซึ่งคอลลาเจนวิดาตัวนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์สิ่งที่ฟ้าต้องการ เพราะว่าเขามาในรูปแบบเม็ดนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลทานง่ายมากๆเลย เรามาพูดถึงตัววิดาคอลลาเจน คิว เท็น ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะได้รับรางวัล เอช ดับเบิลยู บี Award สองพันสิบเก้า นะคะ ก็คือคอลลาเจนที่ขายดีที่สุดในวัตสัน บอกแล้วทุกคนว่าคือคนทานอันนี้เยอะมาก ใครไม่รู้จักนะคะ ต้องลองไปทานดู และตัวนี้นะคะที่เขาทานดีเนี่ย เพราะว่าเขามีส่วนผสมของคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะ ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กมากนะคะ แล้วก็ยังมีโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ แบบพรีเมียมมาจากประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว ยังยังค่ะ ยังไม่พอ เพราะเขายังมีสารสกัดจากผลไม้ทั้ง สิบสี่ ชนิด คือมันแบบเรียกได้ว่าครอบคลุมมากๆ เวลาเราทานตัววิดาคอลลาเจน ก็เหมือนเราได้ทานผลไม้ที่เป็นแบบอาหารผิวนะคะ ถึง สิบสี่ ชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น อะเชโรล่าเชอรี่ แล้วก็อีกมากมายเลยนะคะ คือผู้หญิงส่วนใหญ่ที่สนใจเรื่องผิวนะคะ ก็จะรู้เลยว่าผลไม้พวกนี้ทำให้ผิวของเราดีมากๆแล้วเนี่ยเขามีมาทั้ง สิบสี่ ชนิดอะทุกคน คือไม่ทานไม่ได้แล้วนะ บางคนนะอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมเราต้องทานคอลลาเจนถูกปะคะ เพราะว่าคอลลาเจนจะช่วยทำให้ผิวเราสวยขึ้นใสขึ้นนะคะ ดูใสเปล่งประกายขึ้นนะทุกคน คือแบบว่าเวลาที่เราออกไปในกลางแสงแดดนะคะมันอาจจะช่วยทำให้ผิวของเราแบบดูออร่า ดูมีออร่าทุกคน แล้วก็จะช่วยผิวของเรานะคะ ให้เนียนนุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นค่ะ คือสรุปแล้วอ่ะคือการทานคอลลาเจนจะช่วยทำให้ผิวของเราสุขภาพดีขึ้น ดูใสขึ้น เปล่งประกายขึ้นนะคะ ซึ่งฟ้าทานคอลลาเจนตัวนี้นะคะวิดาคอลลาเจน คิว เท็น เนี่ยสัปดาห์แรกคือเห็นผลเลย คือมันจะแบบว่าไม่ได้ใสอะไรขนาดนั้น แต่ว่าแบบจับแล้วมันเนียนมันลื่นขึ้นนะคะ คือเหมือนผิวมันแบบมันดูสุขภาพดีขึ้นอะทุกคน แต่พอทานไปเรื่อยๆนะคะ ผิวก็จะดูเปล่งปลั่งขึ้น ดูใสขึ้น ใสอย่างเห็นได้ชัด อันนี้คือเรื่องจริง มันดูแบบว่ามีน้ำมีนวล ดูแบบดูแบบไม่ได้ขาวแบบหลอกตาขาวแบบว่าเฮ้ยทานกูต้าอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่แบบนั้นทุกคน แต่คือมันดูแบบเฮ้ยมันดูสุขภาพดี มันดูเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองนะคะ แล้วฟ้าก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแต่งหน้าติดทนนานขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนมันบำรุงจากภายในอ่ะ คือมันก็จะใสหมดทั่วตัว เข้าใจป่ะแบบว่าทั้งหน้าทั้งตัวทั้งขาอะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบมันโอเคมากทุกคนฟ้าแบบพยายามกินทุกวันกินติดต่อกันเพื่อที่จะแบบมีผิวพรรณที่ดีนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะฟ้าทานแบบเร่งด่วนนะคะ ก็คือเช้า สอง เม็ดเย็น สอง เม็ดนะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะบำรุงผิวแบบปกตินะคะ ก็ทานแค่วันละ สอง เม็ดก่อนนอนก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาท มีทั้งหมด สิบสอง เม็ดนะคะ ก็ถ้าเกิดทานแบบปกติก็จะได้ หก วันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดแบบว่า ห้า วันมันแบบมันเร็วไปนะคะ ก็ทานแบบกล่องนะคะ มันจะมี สาม ซอง สองร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ ก็เท่ากับว่าทานได้ ยี่สิบสี่ วันเลย ตัวนี้นะคะจะมีขายตามพวกเซเว่นวัตสันแล้วก็ท็อปนะคะ ฟ้าเคยเจอในแบบว่า Beauty Market Shopee นะคะ คือมีขายเยอะมากเพราะว่าเขาดังมากจริง ส่วนฟ้านะคะ ฟ้ากินแบบว่าเป็นประจำทุกวันแล้วก็ทานเยอะด้วย ฟ้าก็เลยซื้อเป็นแบบนี้นะคะ มันมี ห้าสิบสอง เม็ดนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท หาซื้อได้ที่บูธนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองไปทานดูนะคะ คืออันเนี้ยคือฟ้าทานมาระยะยาวมากๆแล้วนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันใสขึ้น มันดูแบบดูสุขภาพดีขึ้นนะคะ จนแบบเพื่อนทักเลยทีเดียวฟ้าเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยทานตัววีดาตัวนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครเคยทานก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ พูดคุยเป็นกำลังใจกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย